ผมอยากให้สัตว์เลี้ยงที่คุณรักอยู่กับคุณไปนานๆครับ ผมตูนปนวัฒน์นะครับ กรรมการผู้ก่อตั้งบริษัท Pettinee Corporation ครับ เราเป็นแพลตฟอร์มปรึกษาสัตวแพทย์ออนไลน์ของเอเชียครับ คือตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยเราเป็นคนรักสัตว์แล้วก็เติบโตมากับน้องๆตลอดครับหมาตัวหนึ่งของผมอ่ะเคยเป็นมะเร็งครับ และผมไม่รู้จะช่วยมันยังไง ถ้าเกิดผมอ่ะดูแลมันดีกว่านี้ครับ มันก็คงไม่เป็นมะเร็ง แล้วผมก็ไม่ต้องเสียน้องไปครับ จนวันหนึ่งเรามีโอกาสครับ ได้เรียนในโรงเรียนสัตวแพทย์ เราก็เลยเริ่มที่จะศึกษาแล้วก็หาทางมากขึ้นครับ ว่าเราช่วยน้องยังไงได้บ้างให้มันดีขึ้นครับ โดยหลักเลยครับเรื่องของสุขภาพสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีของสุขภาพตัวของเขาจริงๆ เรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ และก็เรื่องของพฤติกรรมของน้องครับ ปัจจัยสามอย่างนี้ถ้าเราดูแลดีทุกปัจจัยอุดทุกรอยรั่วครับ ก็จะมีโอกาสในการป่วยน้อยลงมากๆครับ พอได้มาเป็นสัตวแพทย์นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับ เวลามันเกิดปัญหาสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วเราไม่มีเวลาครับ เราไม่รู้จะทำไงก็ search Google search พันทิป แล้วมันมีความเข้าใจที่แบบผิดๆเยอะครับ อย่างเช่น มีเจ้าของสวนมะพร้าวไปช่วยหมาที่ตกเข้าในในบ่อน้ำในสวนนะครับ ขึ้นมาได้แล้ว เห็นว่าน้องเนี่ยสั่นมากแล้วก็ดูกลัวดูอะไรครับ เขาเอายาพาราให้กับน้องครับ เขาก็พยายาม search Google หาทุกวิถีทางเพราะว่าที่ตรงนั้นนะครับมันไม่มีโรงพยาบาลสัตว์เลย เขาก็พยายาม search แล้วก็มาเจอเราครับ แต่ว่าตอนที่เขาเจอเราครับ น้องกำลังชักอยู่ ถ้าเขารู้จักเราเร็วกว่านี้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงอะสุนัขตัวนั้นอาจจะรอดก็ได้ครับ จริงๆที่ทำนวัตกรรมนี้ขึ้นมา ไม่ใช่ทุกคนครับที่เดินทางไปหาหมอง่ายๆ ไม่ใช่ทุกคนครับที่มีเวลาว่างมาพาน้องๆเนี่ยไปหาหมอ เพราะฉะนั้นครับมันควรจะมีอะไรสักที่หนึ่งที่เป็นที่พึ่งของเขาครับพี่ไม่ว่าพี่หมอจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่บนเขาอยู่บนดอย ขอแค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับพี่หมอสามารถแนะนำสุขภาพสัตว์เลี้ยงได้ทุกที่ทุกเวลาเลยครับเช่นกันนะครับไม่ว่าเจ้าของสัตว์จะอยู่ที่ไหนเนี่ยเพียงเขามีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็กดซื้อคูปองนะครับสามารถคุยกับพี่หมอได้ทุกที่ทุกเวลาเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกคนนะครับเวลามีปัญหาสุขภาพน้องเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพททีนี่ ดอท เอเชีย ครับเราให้คำปรึกษาออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เห็นเขาซึมแล้วก็กินอาหารน้อยลงนะคะก็เลยแบบ อาจจะไม่สบายอย่างอื่นหรือเปล่าแล้วก็กังวลไปหลายอย่างค่ะก็เลยอยากรู้ว่าอาการแพ้ท้องมันเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะจะได้แบบ
ก็จริงๆอะครับมันเป็นอาการเรื่องของฮอร์โมนที่สร้างจากตัวของรกตัวของลูกเขาครับที่จะไม่ปกติอาจจะแบบกินเยอะเกินหรือกินน้อยเกินหรือมีซึมบ้างได้ปกติครับคุณแม่
ค่ะ
ที่นี่คือ Pet Shop ที่เป็น Pettinee Partner นะครับที่มีผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยที่สามารถแนะนำบริการและสินค้าต่างๆของ Pet Shop ได้ลองคิดดูนะครับว่าลูกค้าได้ซื้ออาหารสัตว์ซื้ออะไรไปแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหรือมีข้อสงสัยเนี่ยสามารถปรึกษาหมอได้ตลอด สามร้อยหกสิบห้า วันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับหลังที่จะใช้แอปพลิเคชันของ Pettinee ของเรา
หลังจากที่ลูกค้ามาซื้อของนะคะ pet shop ของเราจะมีแค่อาหารมีของใช้ แล้วทีนี้แบบลูกค้าแบบปรึกษาเบื้องต้นกับเราเนี่ยค่ะ ข้อมูลเราอาจจะแบบไม่ได้แน่นพอ ทีนี้เราก็เลยแบบแนะนำให้ลูกค้าแบบใช้แอปพลิเคชันนี้แอปพลิเคชันนะคะ สามารถช่วยน้องหมาน้องแมว ปรึกษาคุณหมอได้ทันท่วงทีและมีการรักษาแบบถูกต้อง ถูกวิธีด้วยค่ะ
โดยหลักเลยนะครับสำหรับฝั่ง บี ทู ซี เนี่ยเราพัฒนามาตรฐานการให้บริการปรึกษาสุขภาพสัตว์เลี้ยงออนไลน์ครับโดยใช้มาตรฐานของ Cornell University นะครับเป็น Top ไฟว์ High Vet School ของโลกเลยครับผมอยากจะขอบคุณ เอ็น ไอ เอ จริงๆนะครับที่ให้โอกาสเราให้ทุนให้กับผู้ประกอบการเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ครับแล้วก็ส่วนสำคัญเลยครับ เอ็น ไอ เอ เนี่ยหรือสำนักนวัตกรรมแห่งชาติของเราเนี่ยผลักดันให้ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพครับมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจ แล้วก็สามารถพลิกธุรกิจของตัวเนี่ยไปหาโอกาสได้ทุกเวลาครับ เหตุผลที่เราเข้ามาร่วมในรายการนิลมังกรนะครับผมอยากให้คนไทยคนเอเชียหรือต่อไปอาจจะเป็นคนทั่วโลกรู้จักเพทที่นี่ครับรู้จักนวัตกรรมดีๆของเราครับและผมเชื่อว่าผมจะช่วยชีวิตหมาแมวได้อีกกี่ล้านหลายล้านตัวเลยครับ